สวัสดีครับผมอิสระ channel พามากับ ท้าวเวสสุวรรณครับผม ที่วัดอ้อมใหญ่
เขาปิดปะ
ไม่ปิด เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
บ่เคยมาแม่นบอก
นู่น
เดี๋ยวมึงบ่เคยมาแม่นบอก
ฉันมาแค่ตรงนู้นเผาแล้วก็กลับ
ฉันนี่มาบ่อย
อ๋อ อ้าวใครจะเป็นชาละวันก็ลงแล้วน้ำไป อะไร รู้ดีไปหมด
แลกเตาไฟนะเตาไฟตังเยอะ
นี่แบ่งสารพัดแบ่งตัวนี้ แต่ไฟไม่แรงอร่อยนะ
กูบอกให้เอารถมาเอารถมาบ่เสือ
เอามาอย่าง
ไก่เติบตัว
เขาหาตังค์บอกตังค์ไม่ได้เอามา
ไม่เอาตังมาสักบาท
ผู้ใดย้ายไกลนะ ว่าเป็นแต่นาย
ไม่ยืมยายหน่อยนี่ดอกนี่คนอยู่นี่นี่ไหมแม่นบ่
เขาก็ไหวอยู่นี่ตัว
สิไปใส่สัน
เด็กเขาจิพากูไปใส่ ไปหาท้าวเวสสุวรรณมั้ง
เอาเพิ่นบ่ได้อยู่ในนี่ติ
นี่หลวงพ่อขาว
เตียง
หลวงพ่อขาว ท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหลัง
อ๋อ รวย เอามีอย่างงานนี่ ฮะ
พี่แม่
ว่าเขาติดวงนี่เขาเฮ็ดหยังเนี่ย เขาติดไว้ซื่อ
เขาจะมีอัน
บ่เพิ่นมีงานลำโพงอีหยัง
ตั๊กแตนจะมาเต้น
ตั๊กแตนจะมางานไอ้นั่นเขา
ตั๊กแตนจะมาเต้น
อ๋อ
โอ้
บ่นเมื่อใด
วันอังคาร
เมื่อใดเมื่อนี้บ่
มือวันอังคารจ้ะ
เจ้
เยอะนะ
มาเบิ่งเด้อ
ยามใดจักโมง
2 ทุ่มฮอดเที่ยงคืนบ่
ป่าโตวันอังคารเพิ่นสิมาอยู่ซั่น
เจ้านี่ก็มาหากินจ่อๆนี่เนาะ
อะไรยี่ไง
ตั๊กแตนชลดาครับ จะมาร้องเพลงที่นี่ แก้บน เขาถูกหวย
โชคได้ก็มา
ถอดรองเท้าดิเข้ามาก็ถอดเท้าดิ
เพราะมันตะกะแตนก็มาแต่ละมื้อมันหลังข้าง
เนื้อเขาวางไว้นี่ละเกิมอะ
เกือบมา
เอาตรงนี้
เรามักสีแดงเนี่ยดอก
แดง
ดอกสีแดง
เอาน้ำแดงบ่
ไหนอะ
ใครรู้
นี่
เออ
เอาให้ข่อยเอาไปข่อยน้ำเนี่ย
เอาโลดเออ
ถูกไหม
เอา
แล้วตู้อ่ะหนู
ชามดอก
ไปหยอดนู่น
เอาน้ำแดง20 บาทแล้วต่างหาก
แต่ว่าถาม
อืม
มาใส่ข่อยน้ำเนี่ย
เอาหยัง
ใส่เงินไหม
นั่นน่ะแหละ
เงินนอกก่อน นี่เอาทูบนี่ไหมเอาทูบนี่ไปจุด
แม่น้ำแดง
ศรัทธาไปศรัทธามันได้ของตรงนี้ เนี่ยรวยใดละบัดนี้เกิด
ขนมแกหยิบทุกอันเดียวพอนะต้องสุดเนี่ยเพราะว่าแกมาสองคนเดี๋ยวจะเกี่ยงกัน
ทำไม
ไม่บุญใครกรรมมัน
ค่อยให้น้องค่อยขายค่อยก็มาพอดีมานี่ไง
ไป
ค่อยมันไม่ใช่ถูกลักษณะนี่ก็ถูกลักษณะนี่มาค่อยจากอะไรมา
ใส่
ค่อย
ใส่
อยากมา
เอาเยอะเอาไปใส่แล้วของเจ้าเงินเจ้าของไปมัน
เอาฝากใส่เนี่ย
โลดยังก็ได้คือเก่าล่ะ
ฝากใส่เนี่ยคือเขาเหรอฝากใส่
นั่นคือกัน
เหมือนเดิม
ไม่ได้เอาน้ำแดงนะ ลืมน้ำแดง
น้ำแดงน้ำแดง
เอาเลยเนาะ เอาไว้ ไว้ก่อนรถ พอถ่ายคลิปสัก8 นาที
โอ้เนื้อที่ข้างบนไป เราไป
ขนมก็มักแท้ๆขนมเด่นก็มีก็มี หาเที่ยวแต่ขนมมาแก่ มานี่จะมายางมาได้นี่นะ
แมน
ต้องรัดเลาะตัว โอ้ยถึงมาเบิ่งตะกะแตนอยู่ว่าหนังข้าง คือแสดงว่าถือหลายหลีตะกะแตน
แมน
จ้างมาได้ธรรมดาเด้อ จ้างแพงนะ
แสนหลักแสนนะ
เออหลักแสน
150,000
เยอะ
อย่างต่ำ
ไปเนาะ
มาน่าจะเป็นมาวงเล็กต้องไป
เออมาตัวเขาเนี่ยแล้วก็ผู้จัดการ
ที่เวทที่สอง
เล็กๆน้อย
ที่ง่ายเนาะ
ก็จุดธูปนี่แล้วก็เธอก็นั่งไหว้หน้านู่นดิ
มันก็จุดพวกนี้
นี่ไงในนี้ไงเห็นไหมเนี่ย
น้อยกู
ๆเอาแม่ตะไว้
เดี๋ยว ไหว้ก่อนเลยพอสัก
เดี๋ยวเราต้องเว้ากันม่วนๆก่อนเดี๋ยวหยุด
2 นาที
พักยกซึกกันก่อน
ก็แกขึ้นตลกก็ตาม
เออ พักยกกันก่อนเดี๋ยวค่อยลดกันต่อ เอ้าข่อยคือบ่ได้ถูกแยกใจ
แล้วก็บูชาธูปอยู่บ่
เต้
เออ
เอา
เอา กระนุกมาหรือยังกับพ่อแหละ
กระนงเอาอยู่เต้
เอาอย่างทุ่มหน่อย
เออ
เอา
เดี๋ยวพ่อเราไม่จะตีกัน
เออมันสิตีกัน
ข้าวก็ได้
ไม่ยากนะ
ข้าวก็ได้
ตามสายยิงย่าง89แล้ว
ดื่มไม่ได้
มาสิพักยกเต้าดากันจะข้าวเลย
ไปที่บ้าน
ไม่ใช่
รับ